วิธีเช็คสิทธิ์เงินเยียวยานักเรียนนะคะคนละ 2,000 บาทสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะสวัสดีค่ะพบกับบุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำข่าวสารการแจกเงินจากทางรัฐบาลมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารจากการแจกเงินนะคะก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะคะท่านจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวันนะคะค่ะสำหรับวันนี้วันที่ 11 สิงหาคม 64คืบหน้าการแจกเงินเยียวยานักเรียนมาฝากทุกคนนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนที่กำลังข้องใจว่าลูกหลานของเราเนี่ยได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 2,000 บาทนี้ไหมนะคะวันนี้ก็นำวิธีการเช็คสิทธิ์มาฝากทุกคนนะคะซึ่งก็สามารถเช็คได้ทั้งโรงเรียนรัฐบาลแล้วก็โรงเรียนเอกชนนะคะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วก็คำอธิบายคลิปเลยนะคะทุกคนสามารถกดลิงก์เข้าไปนะคะแล้วก็เช็คสิทธิ์นะคะใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเด็กนะคะตรวจสอบได้เลยนะคะแต่เมื่อกดตรวจสอบแล้วนะคะก็จะขึ้นว่าได้รับสิทธิ์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รับสิทธิ์มันก็จะบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะตามที่รูปภาพขึ้นหน้าจอเลยนะคะแต่สำหรับบุ๋มนั้นนะคะเข้าไม่ได้เลยนะคะ เว็บไซต์เข้าไม่ได้เลยค่ะทุกคนใครเข้าเว็บไซต์ได้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะคะแล้วก็ใครได้สิทธิ์บ้างคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะซึ่งข้อมูลล่าสุดนะคะที่กระทรวงศึกษาธิการได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าจะทำการโอนเงินนะคะแจกจ่ายเงินให้กับโรงเรียนภายใน 30 สิงหาคมนี้นะคะแล้วก็ให้โรงเรียนนะคะแจกจ่ายไปยังผู้ปกครองนะเป็นการโอนเงินแล้วก็จ่ายเป็นเงินสดให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะก็ ภายใน 31 สิงหาคมนี้ค่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะต้องขึ้นอยู่กับโรงเรียนนะคะว่าจะแจกจ่ายในรูปแบบใดนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบอย่างแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะ